ไม่เพราะมันเริ่มตั้งแต่แบบ ตัวอักษร
ตัวอักษร
ก่อนหน้านี้ประมาณ สอง ปีที่แล้ว เรามาเรียนภาษาเกาหลีที่ศูนย์ภาษาเกาหลีของมหาวิทยาลัยโคเรีย โดยถือวีซ่า D4 ซึ่งเป็นวีซ่าสำหรับเรียนภาษาค่ะ ซึ่งนั่นก็ทำให้เรามีข้อมูลเกี่ยวกับการมาเรียนภาษาเกาหลีที่เกาหลีอย่างเดียว แต่วันนี้ได้โอกาสดี มีเพื่อนรุ่นพี่ได้ทุนเรียนต่อปริญญาโทมาเรียนที่เกาหลี ซึ่งถือเป็นคนไทยคนแรกที่ได้เจอในเกาหลีหลังจากโควิดระบาดเลยก็ว่าได้ค่ะ ก่อนจะมาก็ได้ติดต่อกันเรื่อยๆ จนเข้าเกาหลีมา กักตัวเสร็จเรียบร้อย เลยนัดเจอพูดคุยเพราะว่าอยู่ที่ไทยก็ไม่ได้เจอกันนานมากๆ แล้วก็กึ่งสัมภาษณ์เกี่ยวกับการได้ทุนมาเรียนต่อป.โทครั้งนี้ด้วยค่ะ แล้วก็จะไปเดินเล่นเผื่อได้ช้อปปิ้งของใช้จำเป็นที่ห้างแถวบ้านเราที่เก่าที่เดิม 아이파크몰นั่นเองค่ะ
หนาวเกิน อันนี้กักตัวกี่วันนะ
เหลือเจ็ดวัน
แล้วตรวจโควิดกี่รอบ
สองรอบ
เจ็บไหม
ก็ไม่ขนาดนั้นนะ แต่ก็แบบ
เขาเขาพาไปตรวจเหรอ
ใช่แบบมีคนแบบมาขับรถมารับถึงหน้าโรงแรม
ว้าว
แล้วก็แบบพาไปนั่งรถไปถึงศูนย์ตรวจ
แล้วโรงแรมอันนี้เขาเขาโรงมหาลัยเขาจ่ายให้หรือว่า
ใช่มหาลัยจ่ายให้
อืม ก็ดีเนาะแล้วเราเลือกโรงแรมเองได้ปะหรือว่าเขาเลือกให้ โรงแรมเป็นอย่างไรบ้าง
สบายนะ แบบ
สะอาด
เออสะอาดแล้วแบบเขาดูแลดี
อันนี้เปิดเทอมเมื่อไหร่
จริงๆอะเปิดอาทิตย์หน้าแหละ
ว้าวเร็วมาก
ใช่เพราะว่าเรียนไม่เหมือนคนอื่นแบบเรียนสามเทอม
อ๋อ
ก็เลยเปิดเลย
ที่หอมียังไงบ้าง มีพวก
มีครัวให้
อุปกรณ์
มีแบบ
มีเตา induction
เออมีเตาแล้วก็มีตู้เย็นที่แบบว่าของคนอื่นๆคือแบบมีแบบอุปกรณ์ทำอาหารทุกอย่าง
เออ
มีกิมจิมีแบบทุกอย่างมีแบบ ผักเผือกอะไรเงี้ยคือพร้อมทำอาหารอ่ะแล้วก็แบบก็ทำอาหารไม่เป็น
เออ อันนี้หออยู่รวมห้องหนึ่งกี่คน
หออยู่สองคน
อืมก็ดีนะ
แต่ว่าตอนเนี้ยคือเหมือนห้องที่จะได้อยู่อะยังมีคนอยู่ก็เลยต้องไปอยู่ห้องแบบห้องชั่วคราวก่อนอะไรเงี้ยแล้วรอแบบวีคหน้าถึงจะได้ย้าย
อืม
ก็เลยยังไม่อยากซื้อแบบ
อืมเดี๋ยวขนอีกใช่ไหม
ของแต่งห้องอะไรมากแล้วก็แบบเมทยังไม่มาเพราะว่าเพื่อนยังมาไม่ครบอะไรเงี้ย
แล้วอย่างนี้เมทเพื่อนจะเป็นคนเกาหลีหรือว่าคน
ไม่ไม่น่าเป็นคนเกาหลีนะเพราะว่า
เป็นต่างชาติหมดเลย
ใช่ใช่เพราะว่าหลักสูตรเราอ่ะมีคนไทยคนหนึ่งก็คือเราแล้วก็มีอัฟกานิสถาน
ว้าว
แล้วก็อินโด แล้วก็เนปาล
อืม โคตรจะ international เลย
<laughs> คือแบบ รวมประเทศที่แบบรัฐบาลมีปัญหา
โอ้ยเออเออว่ะเออ
<laughs> อะไรประมาณนั้น
อันนี้ถามอีกทีอยู่มหาลัยอะไรนะ
ชื่อมหาลัยซอคงฮวี University
คณะ
ของเรามันเป็นโปรแกรมที่ชื่อว่า เมน คือมันย่อมาจาก Master of Asia Inter เอ็น จี โอ
มันคือเกี่ยวกับอะไรถ้าพูดง่ายๆว่าภาษาไทยก็
ก็เนี่ยแหละเกี่ยวกับ เอ็น จี โอ วิชาเรียนก็เกี่ยวกับพวกแบบเรื่องมีสิทธิมนุษยชน มีเรียนเรื่องสันติวิธี
เฮ้ยเออน่าสนใจมากเลย
เออมีเรียนแบบเดี๋ยวมีเทอมหนึ่งเรียนเรื่องเฟมินิสต์อะไรอย่างเงี้ยเรียนเรื่องแบบการจัดการองค์กร
อืมเฮ้ย
เอ็น จี โอ อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเชิงแบบสังคมแต่เป็นสังคมที่ลึกลงไปในเชิงแบบมุมนึงอะไรเงี้ย
ฟังแล้วน่าสนใจไม่ค่อยเจออะไรแบบนี้ในไทย
เหมือนอันเนี้ยมันก็จะแบบโคโคกับไอ
อืม
อันนึงที่อยู่กวางจูอ่ะก็จะมีมหาลัยอะไรกวางจู
อ่า
Memorial อะไรสักอย่างที่ก็เรียนคล้ายๆกันอะไรเงี้ยแหละ เหมือนหลักสูตรมันจะคล้ายๆกัน
น่าสนใจมากเลย
แต่ก็ยังไม่ได้เจอเพื่อนทุกคนเลยเพิ่งเจอ ไปสองคนที่มาถึงแล้ว แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้อีกคนนึงก็กำลังจะมาคือเหมือนอีกคนนึงเป็นคนอัฟกันนะแล้วเขาก็เลยต้องออกจากประเทศมาแบบ
เออว่ะ
นานแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันอยู่เกาหลีมาสักพักแล้วแต่ว่าพรุ่งนี้เขาจะแบบย้ายเข้ามาในหอ
อันนี้เขาทำเอกสารให้ป้าพี่ ทำบัตรเอเลี่ยนอะ
ค่ะ
เตรียมให้
เออต้องไปถ่ายรูปมีตู้ไหมแถวนี้
มีเอาเดี๋ยวลงมาข้างล่างไปถ่ายกันเลย
ตรงไอ้สถานีรถไฟปะ
ทางออก
จริงๆพกมารูปหนึ่งเป็นรูปที่ถ่ายที่ตู้ที่สถานทูตนั่นแหละรู้สึกว่าไม่ชอบ
แต่จริงๆบัตรกระจอกมาเป็นขาวดำ
เออเห็นเดี๋ยว
<laughs> อันนี้พี่เอิญได้ทุนเป็นทุนเปล่าปะหรือว่า
ทุนเปล่าก็คือมันจะครอบคลุมตอนเรียนคือเราเรียนสามเทอมแล้วก็เทอมสุดท้ายทำ thesis ดังนั้นตอนทำ
อืม
thesis ก็คืออยู่ที่ว่าแบบจะทำที่นี่หรือว่าจะกลับไปทำที่ประเทศตัวเองอะไรเงี้ย
อย่างนั้นก็ได้เหรอ
เออ
อันนี้เท่ากับว่าเรียนกี่ปี
มันสิบแปดเดือนอะ
สิบแปดหนึ่งปีมีสิบสองเดือน
ประมาณปีครึ่ง
อ่า
แต่เราอะ
อ๋อก็เร็วนี่หว่า
ก็อยากอยู่นี่นะแบบ
นั่นดิ
ไม่อยากกลับไป
กำลังจะถามต่อว่าแล้วคิดจะอยู่เกาหลีต่อเลยไหม
อยากอยู่ต่อแต่ว่าเขาก็จะไม่จ่ายไม่ได้ช่วยแล้วถ้าเกิดจะทำวีซ่าอยู่ต่อเขาก็จะทำเอกสารให้ให้อะไรเงี้ย
มันมีเป็นแบบเก็บคะแนนนี่ว่าสมมติถ้ามีวีซ่า D สองที่เป็นเรียนโทอ่ะแล้วเก็บคะแนนให้ครบกี่ร้อยคะแนนไม่รู้จะสามารถเปลี่ยนจากวีซ่า D สองไปเป็นวีซ่าที่อยู่เกาหลีแบบหางานได้อะแต่ต้องไปดูรายละเอียดว่าต้องมีอะไรบ้างอย่างเช่นมีคะแนนภาษา
โอปิกปะ
เอออะไรพวกเนี้ยแล้วคิดจะหางานที่นี่เลยปะ
ยังไม่ได้คิดอะไรเลย
คิดแค่ว่าอยากอยู่ต่อ
อืมค่อยว่ากันอะไรเงี้ยแต่จริงๆอะเราเป็นนักข่าวใช่ไหม
อืม อืม
เรายังชอบงานนักข่าวอยู่นะจนถึงตอนเนี้ยเออถ้าแบบไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไปขนาดนั้นนะก็ยังอยากกลับไปทำงานนี้แหละ
ก็คือก่อนมาเรียนโทอันนี้ก็คือทำงานเป็นนักข่าวมาก่อน
ใช
กี่ปีได้
่ เกือบห้าปี
นานมากเลยดูเหมือนแค่แบบปีสองปีเองอันนี้เขาจ่ายค่าหอให้ด้วยถูกปะ
ใช่
ถ้าอย่างนั้นมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างที่พี่เอิญรับผิดชอบเอง
ค่าบินมาเขาก็มีเงินเดือนให้
อืมเฮ้ยดีนะ
ก็แต่เงินเดือนก็กว่าจะเข้าก็คือต้องรอได้บัตรเอเลี่ยนนี้ก่อนช่วงแรกเราก็จะต้องแบบสแปรออกเองอะไรเงี้ย
ใช่แล้ว แล้วอย่างนี้เขาจะให้ไปทำบัญชีเกาหลีปะ
ใช่ใช่เพราะว่าเขาจะโอนให้อืม
เอา หลักๆก็มีแค่ค่าเครื่องบินที่ออกเอง
ใช่
รู้จักทุนอันนี้ได้ยังไง
ก่อนหน้านี้มันมีนักข่าวไทยที่มาเรียนแล้วก็แบบว่ามีพี่ที่สนิทกันที่แบบชอบคุยเรื่องเกาหลีเขาก็เป็นภาษาเกาหลีเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เหมือนแบบเห็นว่าทุนมันดูแบบว่าเหมาะกับเราดีเขาก็เลยลองส่งมาให้อะไรเงี้ยแล้วพอเราเข้าไปอ่านเราก็รู้สึกว่าอยากเรียนก็เลยลองยื่น
ยากปะยื่นเหรอยื่นอะไรบ้าง
มันใช้ภาษาอังกฤษก็ต้องไปสอบ ไอเอลส์ เพราะว่าไม่ได้สอบมาก่อนแล้วก็มันก็จะมีพวกคำถามอะถามเกี่ยวกับแบบมองยังไงเรื่องประชาธิปไตย
อืม อันนี้ถามแบบสัมภาษณ์หรือว่าถามแบบเขียนเอกสารอ๋อ
ไม่ไม่เขียนต้องเขียนเขียนเป็นเป็น essay ภาษาอังกฤษอะไรเงี้ย
เออ
แบบมองเรื่องประชาธิปไตยในบ้านคุณยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็ถามว่าแบบ future ว่าอยากทำอะไรคิดว่าเรียนแล้วจะทำได้อะไรอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็เขียน
เออ
thesis proposal ว่าถ้าเรียนแล้วจะทำ thesis เรื่องอะไรอะไรเงี้ยก็คือต้องเขียนมาเลยแล้วถ้าแบบเอกสารผ่านอะไรเงี้ยเขาก็จะนัดสัมภาษณ์แล้วก็สัมภาษณ์ผ่านซูม
อืมสัมภาษณ์กับคนเกาหลี
ใช่อาจารย์เกาหลีสองคนเออ
ภาษาอังกฤษ
ใช่
อันนี้แสดงว่าถ้าตอนเรียนก็ใช้ภาษาอังกฤษเรียนไม่ใช้ภาษาเกาหลี
ใช่ ใช้ภาษ แต่มีวิชาภาษาเกาหลีให้เรียนที่ต้องลง ก็คือสามเทอมก็ต้องเรียนเทอมละตัวแบบบังคับ เป็นแค่ผ่านไม่ผ่านอะไรเงี้ย
อ๋อก็เรียนเล่นๆขำ
คือตอนเนี้ยต้องไปเรียนตัวหนึ่งอะแล้วเราคิดว่าเราอะรู้รู้เยอะกว่าตัวหนึ่งแล้วอะ
ๆอ๋อเฮ้ยมันอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นเสมอไปก็ได้นะ
แต่ก็ ไม่เพราะมันเริ่มตั้งแต่แบบตัวอักษรอะ
ตัวอักษร
อืมเพราะมันก็มีเพื่อนที่ไม่รู้เลยอะไรเงี้ย
แสดงว่าอันนี้ก็ไม่ได้ใช้พวกคะแนน TOPIK ยื่น
ไม่ใช่
ใช่
ใช้ ไอ เอล แต่ก็ไม่ได้สูงมากนะแบบเมื่อเทียบกับแบบพวกแบบทุนอังกฤษอะไรเงี้ยที่จะ ไอ เอล คะแนนจะสูงสูงหน่อยอันนี้ก็แบบไม่ได้สูงมาก
เอออันนี้รู้ไหมว่าแบบว่าเรามีคนสมัครเพื่อเอาทุนเนี้ยกี่คนหรือว่าเขารับกี่คน
ไม่รู้เลยเลยไม่รู้เลยเลย
รับกี่คนก็ไม่รู้
<laughs> ไม่รู้เลยแต่ว่าน่าจะประมาณอย่างปีเนี้ยมีนักเรียนเจ็ดคนอะไรเงี้ยเห็นว่าปีที่แล้วก็ประมาณเจ็ดแปดคนก็เลยคิดว่ามันไม่มันก็ประมาณเนี้ยเจ็ดคนแปดคน
เรียนกับคนเกาหลีนักเรียนเรียนกับนักเรียนเกาหลีเลยปะ
ไม่
เรียนแค่คนที่ได้ทุนมา
ใช่คือแล้วแต่ว่าเห็นเขาว่าบางปีมันก็จะมีนักเรียนเกาหลีแต่ว่าปีเนี้ยไม่มี
โอ้
แต่เหมือนที่มหาลัยคนต่างชาติก็เยอะนะ เพราะว่าที่หอมันก็ดูมีแบบเขาก็บอกว่าเออหอเนี่ยเป็นพวกแบบ exchange student แบบพวกแบบ
อืม อ๋อแยกเฉพาะ
ต่างชาติอยู่ก็เลยคิดว่าเออน่าจะมีแบบต่างชาติที่มอเยอะ
มีเขามี buddy อะไรงี้ให้ปะ buddy คนเกาหลี
แต่ตอนนี้ก็คือ ที เอ ที่ช่วยดูแลก็คือคนเกาหลีที่พูดภาษาอังกฤษแบบได้โอแบบดีอ่ะอืม
อ่า ตรงนี้ก็ได้ใช่ไหม여기서 세워도 돼หอไปทางไหนอะพี่
ข้างหน้าต้องเดินเข้าไป
อันนั้นน่ะเหรอตึกนั้นเหรอ
อันนั้นเป็นข้างหลังข้างหลังนั้น
อืม
เดี๋ยวเจอกันครั้งหน้า
ได้ไปเที่ยวกันอีกนะเราไม่มีเพื่อน
ได้เลย
บายบาย